สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Poly Channel นะครับวันนี้เราอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ เราจะมาดูกันว่าการ อยู่ทุ่งนาจะเป็นยังไงบรรยากาศทุ่งนาเป็นยังไงครับ ตอนนี้นี่เรามีแผงโซล่าเซลล์ครับ ใช้สูบน้ำขึ้นมาบาดาลมาแล้ว น้ำให้หญ้านะครับ ปลูกหญ้าเพื่อเอาไปสับให้วัวนะครับ
อัดเสียงด้วยเดี๋ยวอัดได้เลยนะไอ้คำถามไม่ได้ยิน
เอาสภาพได้ครับ
แต่แต่มันสื่อได้มึง ตาเดียวไร
บ่สดชื่นนี่คือว่าท่านได้ถอนป่ะครับ
เอาช็อตอ่ะ
วันนี้ ป่าหญ้าครับป่าหญ้า หญ้าสับให้วัว
เกียร์ครับ
หญ้าเนเปีย
ไปตัดจิบปุ๊บตอนปั่นเลย
หญ้านี่จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ หลายเดือนอยู่ บ่เคยนับเลย
บ่เคยไหนมีตะปูถิ่มเลยเนาะ
ต้องถามพ่อเขา
อืม
อ่าหกเดือนเจ็ดเดือน แต่ว่า นี่แหละประมาณนี้แหละ
แต่มันใหญ่ใหญ่ไว้เลย
ใหญ่ไว้
อืม
ฝนฤดู ถือน้ำฤดู
ได้ใส่ปุ๋ยบ่
บ่เหลือ ปุ๋ยขี้งัวเนี่ย
ขิงว่าแล้วหลาย
เดี๋ยวเขาไปแผนกใส่ปุ๋ยดับแผนกอัดเนี่ย
แผนกใส่ปุ๋ยอยู่อยู่ไสอ่ะ
แม่เอา
ปะครับปะแจ็ค
เท้าเนี่ย
นั่นนี่นะ
พุ่นไปอัดหัว
อัดไปแล้ว
ชาโลเล่ครับชาโลเล่
ชาโลเล่ครับชาโลเล่เอ่อ
สาม
พันธุ์ผสม สามตัวลอยเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะสับ หญ้ากันยังไงครับหญ้าเนเปีย มาดูการเตรียมเครื่องสับหญ้านะครับว่า คุณชายก๊อฟเขาทำอะไรครับ
สีหยาครับ
มารถมาเปรียบความ
มันอยู่ที่ทางไหน ทางไหนนะ
พี่ต้องพี่โทษ เย็น ตัด ตัดกี่เดือน
หญ้านี่จักจักเดือนนะยง ที่ปลูกเนี่ย
ประมาณ สี่สิบห้ามื้อเท่านั้น
สี่สิบห้ามือวะ
ประมาณสี่สิบห้าวัน เดือนกว่าๆยาตัดตลอดสองรอบแล้ว
อืมเป็นยาตัดตลอดสองรอบแล้ว
มันเป็นหยังค่อยมันอยู่ต่ำๆคือเขาเพราะว่านี่มันบอกว่า
แม่นยานี่มันสูงนี่
อ่ะก็จังหวะว่า
แม่นครับ
คมเรือซะแล้วทางนึงมันสตาร์มันขาด
อืม เรามาดูครับว่าวิธีครับทำยังไงยังไงครับ เราเห็นแล้วยังไงก็ สนใจยังไงฝาก กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามช่อง Poly Channel ด้วยนะครับผม ฝากติดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ